ถ้าถ้าเกิดตอนเราจิตฟุ้งฟุ้งฟุ้งซ่านเยอะๆอะค่ะหลวงพ่อหมายถึงว่า ตอนที่อย่างเช่นเหม่อไปแล้ว แล้วเราสักพักหนึ่งเราถึงค่อยรู้ตัว
แล้วก็ให้ให้
ไปนานๆเลย
สติอย่าขาดสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เครื่องล่ออย่าให้ขาด
คือบางที
คอยคอยคอยสังเกตดูตลอดเวลาว่าไอ้สติสัมปชัญญะเนี่ยมันมันควบคุมจิตสติเนี่ยมัน ถ้าสติยังอยู่เนี่ยมันจะควบคุมจิตให้อยู่กับเครื่องล่อ มันจะไม่ไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยหลุดจากเครื่องล่อไปฟุ้งซ่าน เครื่องล่อเช่นหนูใช้พุทโธพุทโธพุทโธหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นเครื่องล่ออันนั้นต้องให้สติเนี่ยอยู่กับเครื่องล่อแนบแนบแน่นกันเลย แล้วก็ ถ้าสตินะมันอยู่กับเครื่องล่อสติแปลว่าระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวเนี่ยให้ความระลึกถึงเครื่องล่อได้แล้ว ได้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย มันก็จิตเนี่ยมันจะอยู่กับเครื่องล่อเองแต่ถ้าสติมันขาดจิตมันก็จะทิ้งเครื่องล่อแล้วไปฟุ้งซ่าน
แล้วเวลาคือพอเราฟุ้งซ่านแล้วพอเรามีสติเรารู้แค่แป๊บเดียวอะค่ะแล้วก็จิตเขาก็จะไหลออกไป
อย่างนั้นแสดงว่าเราเครื่องล่อของเราเนี่ยมันไม่ถูกจริต
เครื่องล่อไม่ถูกจริต
เออถ้าเราเครื่องล่อที่ถูกจริตเนี่ยมันจะทำให้ไม่ฟุมันจะไม่หลุดง่าย ไม่หลุดจากเครื่องล่อง่าย เครื่องล่อพุทธเจ้า ตัดให้ไว้ถึงสี่สิบอย่างเนี่ยแต่หลวงตาว่านี่มันอาจไอในสี่สิบอย่างเนี่ยในความเห็นหลวงตาว่ามันเป็นตัวยังเป็นตัวอย่างคืออาจจะมีมากกว่าสี่สิบอย่างก็ได้ถ้าถ้ามันไม่ได้เป็นกิเลสตัณหาอะไร หนูก็เอามาเป็นเครื่องล่อได้ถ้าสามารถทำให้จิตเนี่ยมันมันมันชอบแล้วมันอยู่กับเครื่องล่อนั้น ถ้าถ้าจิตมันไม่ชอบเครื่องล่อ มันก็ไม่ค่อยอยู่ เหมือนเด็กอะเราหาของเล่นให้เด็กมาล่อไม่ให้เด็กไปวิ่งซุกซนไปไป ไปอันตรายไปตกน้ำไปวิ่งออกนอกถนนไปถ้าเด็กมันมีเครื่องล่อที่ถูกใจเด็กมันก็จะไม่ไม่หลุดจากเครื่องล่อไป จิตเหมือนเด็กอะ ถ้ามันได้เครื่องล่อที่ถูกใจมันก็จะอยู่
คือบางทีเราเวลาเราพอรู้ว่าเราจิตเขาจะออกอะค่ะแล้วเราพยายามที่จะยึดอยู่กับเครื่องเครื่องเครื่องล่อตัวเนี้ยค่ะ มันก็จะรู้สึกแน่นขึ้นมา
ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ชอบเครื่องล่อเหมือนเด็กอ่ะไม่ชอบเครื่องล่อแล้วก็ มันต้องอยู่กับสิ่งนั้นน่ะโดยที่ไม่ชอบมันก็อึดอัดคับข้อง
อืมแต่เราคือ
เราต้องหาเครื่องล่อที่มันไม่ได้เป็น ไม่ได้ไม่ได้เป็นกิเลสตัณหาอะไร แต่มันอยู่ได้ อาจมันอาจจะชอบแต่ไม่ถึงกับขั้นที่ว่ามันมันมันแบบว่ามันยังไงอ่ะ มันถึงกับขั้นที่เป็นกิเลสที่รุนแรงอะไรเงี้ยก็ก็ยังแต่มันชอบซะก่อนแล้วมันถึงจะอยู่ได้ อย่างเช่นเนี่ยสมมติว่า มีเด็กคนหนึ่งเนี่ย สามขวบเด็กผู้ชาย หลวงปู่ท่าน เอาลูกเงาะไอ้มีโยมก็เอาลูกเงาะมาใส่บาตรแล้วก็ท่านก็หยิบลูกเงาะใส่ใส่ใส่ฝาบาตรเพื่อจะฉันเช้าเพื่อจะฉันเช้า เด็กสามขวบมันนั่งอยู่เนี่ยมากับยาย ก็กลืนน้ำลายเอื้อก หลวงปู่ก็เห็นว่าเด็กเนี่ยชอบลูกเงาะอยากกินลูกเงาะ ก็ กวักมือเรียกเด็กเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกว่าอยากกินลูกเงาะเหรอเด็กก็มามาเงือกหน้า หลวงปู่บอกว่าก็ได้เดี๋ยวหลวงปู่จะให้ให้หมดฝาบาตรเลยให้มากกว่านี้เลยในถาดนี้ด้วยหยิบเพิ่มขึ้นอีก บอกว่าจะให้หมดเลยแต่ต้องมีข้อตกลงก็ว่า ไอ้หนูเนี่ยต้องนั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงและหลับตาแล้วก็ แล้วก็ท่องว่าหมากเงาะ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 ไอ้ลูกลูกเงาะภาษาอีสานเขาเรียกหมาก หมากหมากเงาะหมากเงาะหมากเงาะเด็กก็ท่องหมากเงาะหมากเงาะหมากเงาะหลวงปู่บอกว่าถ้าหลวงปู่ไม่บอกให้ลืมตาอย่าลืมตานะถ้าลืมตาก่อนที่หลวงปู่จะบอกเนี่ย ก็จะไม่ได้ไม่ได้กินหมากเงาะ จะไม่ได้กินหมากเงาะลูกเงาะ แต่ถ้า ทำไปตามที่หลวงปู่บอกจะได้ลูกเงาะเนี่ยเป็นถาดเลยยกให้หมดเลย เด็กก็ตกเดาตกลง ก็เด็กก็เลยนั่งหลับตา ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่นแล้วก็ว่าหมากเงาะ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  พอเด็กก็นั่งไปอย่างนั้นแหละตั้งแต่เช้าอ่ะฉันเช้าอ่ะตั้งแต่เช้า จนได้ยินเสียงตีระฆัง บ่ายสาม นั่งตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสามอ่ะ เขาตีระฆังให้พระและโยมช่วยออกกวาดตาดกันกวาดลานวัด เด็กพอได้ยินเสียงตีระฆังลืมตามาปรากฏว่าบนศาลามีแต่เด็กกับหลวงปู่ขาว แค่นั้นแหละคนอื่นก็ลงไปหมดแล้วยายเยยก็ไปอยู่ไม่มีใครอยู่แล้วใครก็จะอยู่ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสามก็ไปกันหมดแล้วฝากเด็กไว้กับหลวงปู่หลวงปู่ก็เลยลงจากศาลาไม่ได้เลยก็ต้องเฝ้าเด็กนั่งเฝ้าเด็กอยู่นั่นแหละ เพราะว่าเด็กจิตมันรวมไปเป็นฌานแล้ว เด็กจิตมันรวมไปเป็นฌานมันถึงอยู่ได้ถึงสามโมงเย็นเลยเนี่ยคือ จิตเนี่ยมันชอบลูกเงาะ ชอบกินลูกเงาะอยากได้ลูกเงาะมันก็เลยตกลงกับตามทางที่หลวงปู่ว่าปกติเด็กสามขวบมันซนจะตายมันนั่งไม่ได้นานหรอกมันต้องลุกวิ่งไปแล้วแต่มันความมันอยากกินลูกเงาะมันก็เลย เชื่อฟังหลวงปู่แล้วก็ นั่งจนกระทั่งจิตรวมเป็นฌาน อย่างเนี้ยถ้าถ้ามันได้ของที่ถูกใจมันก็จะ มันก็จะได้ มันนี่บางทีมันไม่ถูกใจมันจิตมันไม่ถูกกับไอ้เครื่องล่อนั้น ถ้าเราเลือกเอา เครื่องล่อ แต่ก็โดยมาตรฐานก็เอาลมหายใจเข้าออกเอาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหรือพุทโธพุทโธก็ได้ อืมแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าได้เครื่องล่อที่ถูกใจมันจะ อย่างเช่นว่าคนที่ชอบเล่นพระเครื่องอ่ะ หลายคนหลวงตาก็ให้เขาจิตมันรวมได้โดยที่อาศัยพระเครื่อง เพราะว่าเขาชอบเล่นพระเครื่องนะ มันก็ไม่ได้เป็นโทษพิษภัยอะไรนะในพระเครื่องที่เขาห้อยคออยู่เขาชอบเขาเลือกองค์ที่เขาชอบที่สุดมาห้อยคอ พระเครื่องราคาแพงๆก็มีเยอะแต่เนี้ยองค์ไหนที่เขาชอบเขามาห้อยคอเนี่ยหลวงตาก็ เวลาเขาก็ใช้เขาก็ใช้เครื่องล่ออย่างอื่นเช่นพุทโธหายใจเข้าหายใจออก หรือว่าพุทโธพุทโธพุทโธ มันก็ไม่รวมสักทีทำไงจิตมันก็ฟุ้งซ่านอย่างที่หนูว่าเนี่ยฟุ้งซ่านตลอด หลวงตาก็เลยเห็นเขา อุตส่าห์เพียรปฏิบัติข้ามวันข้ามคืนไม่หลับไม่นอนแต่จิตเขาก็ฟุ้งซ่านตลอดแต่เขาก็อดทน อดทนแต่จิตก็ฟุ้งซ่านตลอดหลวงตาก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็บอกว่า ไอ้บอกว่า โยมเนี่ยห้อยพระอะไรเขาก็บอกเขาห้อยพระองค์หนึ่งเนี่ยแล้วโยมจำพระองค์นี้ได้ไหมว่าจำได้ดิเขาส่องทุกวันเลยเขาเอาแว่นมีแว่นส่องพระเขามาส่องทุกวันเลยเขาชอบมากเลยองค์เนี้ยเขาชอบเขาส่องดูทุกวันเลยวันหนึ่งตั้งหลายครั้งส่องดูบ่อยๆมากเลยเพราะว่าองค์เนี้ยเขารักมากแล้วมันแพงมากราคาแพงมากเขาศรัทธาด้วยชอบมากบอกจำได้ไหมโอ้ยจำได้หมดเนี่ยลายเส้นลายอะไรลักษณะอะไรจำได้หมดเลย ไหนๆมีลักษณะยังไงเขาก็บอกอุ้ยมีอย่างนู้นอย่างนู้นอย่างเงี้ยเขาจำได้หมดเลยจิตมันก็รวมเลย จิตมันรวมเลย รวมเป็นเป็นฌาน ส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าเป็นพระเครื่องคนที่ชอบเล่นพระเครื่องแล้วก็ส่องทุกวันทุกวันองค์ไหนที่เขารักที่สุดแล้วให้เอาองค์นั้นมาล่อปุ๊บจิตมันรวมเป็นฌานง่ายนิดเดียวเลย
ขอบคุณค่ะ
หนูต้องหาว่าหนูชอบอะไร ถ้าหนูชอบมีสิ่งที่หนูชอบ พิเศษอ่ะอันนั้นจะมันจะไม่จิตมันไม่ไม่ฟุ้งซ่านเลยมันจะมารวมอยู่ได้ง่ายนึกอะไรขึ้นมานึกถึงไอ้สิ่งที่หนูชอบที่สุดอ่ะ มีไหมล่ะ
ชอบปลูกต้นไม้ค่ะ
เออก็เอาต้นไม้ต้นต้นที่เราชอบอ่ะ นึกถึงเราปลูกต้นไม้ก็ได้ นึกถึงที่เราปลูกต้นไม้ที่เราชอบปลูกต้นไม้เราก็ปลูกต้นไม้โดยเฉพาะต้นที่เราชอบ นึกอยู่นั่นแหละ นึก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 ถึงต้นไม้ที่เราปลูกต้นที่เราที่ชอบที่สุดหรือปลูกแล้วเราก็ชอบที่สุดต้นนั้นน่ะ นึกถึงต้นนั้นไว้ มันก็จะไม่หลุดอ่ะ เพราะเราชอบอยู่ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ในในตำราในคัมภีร์เขาก็ไม่ได้บอกไว้ไว้อย่างนี้แต่จากจากประสบการณ์เนี่ย ถ้าเอาสิ่งที่ที่คนนั้นชอบแล้วมันก็ไม่ได้เป็น กิเลสตัณหาที่เป็นโทษพิษภัยอะไรก็ก็ให้เขานึกอย่างนี้หนูชอบต้นไม้มันก็ไม่ได้โทษพิษภัยอะไรชอบปลูกต้นไม้หนูก็นึกถึงต้นไม้ที่หนูปลูกไว้ถ้าหนูชอบต้นไหนเป็นพิเศษอ่ะ หนูรักมันมากต้นนั้นหนูก็ เออก็นึกถึงต้นนั้นน่ะนึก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 อย่าให้หลุดนะมันก็จะไม่หลุดไปไหน เข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจค่ะ
อย่างเคยเคยมีชาวต่างชาติอย่างเนี้ย ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นคนที่เขานับถือศาสนาอื่น เขานับถือศาสนาอื่นนับถือศาสนาคริสต์กันบอกก็ได้เขานับถือศาสนาคริสต์แต่หลวงตาไม่รู้เขานับถือศาสนาคริสต์ ก็มีคนเนี่ย เขาป่วยหนักตอนนั้นน่ะเขาเป็นมะเร็งร้ายแรง ถึงขั้นสุดท้ายแหละเป็นมะเร็งตับร้ายแรงถึงขั้นสุดท้าย มีคนก็ประคองมา ประคองสองข้างประคองประคองปีกมาเลยสองสองคนมาหาหลวงตา แล้วก็บอกว่าเนี่ย ก็อยากจะมาปฏิบัติกับหลวงตา หลวงตาก็ไม่รู้เขานับถือคริสตศาสนา ก็เลยบอกให้เขาพุทโธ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  เขาก็ เอ๊เขาก็ไม่พูดอะไร มันมีความรู้สึกว่าในใจเขาเนี่ยมันมันตีกัน มันมีเหมือนคนตีกัน เอ๊ะมันทำไมมันเหมือนตีกันนะ มันไม่สงบมันตีกัน หลวงตาเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโยม โยมหยุดก่อนดิ บริกรรมว่าพระเจ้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 าเหรอ โยมก็เลยตกใจบอกว่า ขอโทษขอโทษก็รีบกราบขอเขารีบกราบขอโทษหลวงตาใหญ่เขาบอกว่าเขานับถือคริสตศาสนาเป็นคนสอนศาสนาคริสต์ด้วย เขาเลยทรยศต่อศาสนาเขาไม่ได้ เขาทรยศต่อศาสนาเขาไม่ได้ เขาเลยไม่ไม่ท่อง พุทโธเหมือนที่หลวงตาบอกเขาแอบท่องพระเจ้าพระเจ้าอยู่ข้างในแต่มันรู้สึกว่ามันฝืนฝืนขัดขัดกันยังไงมันก็เลยรู้สึกมันตีกันอยู่ข้างในจิต หลวงตาก็เลยบอกไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ให้ให้ให้เขาอะท่องคำว่าพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า ต่อไปก็แล้วแต่ไม่ต้องนึกถึงว่าเขาจะต้องมาปฏิบัติกับหลวงตาให้เขานึกนึกคำว่าพระเจ้าไปจะได้ไม่ต้องมากังวลในจิตแล้วมาตีกัน เออเขาก็ดีใจหัวเราะยิ้มใหญ่เลย เออเขาก็ท่องไปพระเจ้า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 ท่องสักพักหนึ่งอ่ะมันก็ตีกันอีกอ่ะข้างในจิตอ่ะมันตีกัน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวโยมหยุดก่อนหยุดก่อนทำไมข้างในจิตมันตีกันอย่างเงี้ย เขาก็บอกเขารู้สึกว่า ตอนแรกหลวงตาให้เขาท่องพุทโธพุทโธเขาไปท่องพระเจ้าพระเจ้าเขารู้สึกว่ามัน มันทรยศต่อศาสนาเขาเขาทำไม่ได้ แต่พอหลวงตาบอกให้เขาท่องพระเจ้าพระเจ้าเขาบอกว่า เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามาขอพึ่งหลวงตามาขอความช่วยเหลือจากหลวงตาบากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากหลวงตาเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย จะมาปฏิบัติกับหลวงตา แต่หลวงตาให้เขาท่องพุทโธพุทโธเขายังไปท่องพระเจ้าพระเจ้ามันรู้สึกว่าเขาทรยศต่อหลวงตาอีตอนแรกเขานึกว่าเขาบอกว่าเขาทรยศต่อศาสนาเขาแต่พอ พอหลวงตาให้เขาท่องพระเจ้าเขาบอกเขาทรยศต่อหลวงตาอีกหลวงตาเออจะเอายังไงวะเจ้าดิคิดมากจริง เพราะว่ามันเป็นเครื่องล่อเฉยๆ เนี่ย เขาก็เลยขอต่อรองว่าเอาที่ไม่มีศาสนาได้ไหมไอ้ที่เป็นกลางๆอ่ะเครื่องล่อที่เป็นกลางๆไม่มีศาสไม่ไม่ได้อ้างถึงพุทธศาสนาไม่ได้อ้างถึงพระพุทธเจ้าไม่ได้อ้างถึงไอ้คริสตศาสนาพระเจ้าพระเจ้า เราก็บอกลมหายใจเข้าออกเนี่ย ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมัน มันเป็นกลางแล้วลมหายใจเข้าออกไม่เกี่ยวเลยทุกชาติศาสนามีลมหายใจเข้าออกหมดเออเขาก็ดีใจอ้าเอาเอาลมหายใจเข้าออกเขาก็หายใจเข้าออกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก สักพักเดียวไปหายไปวันสองวันแล้วมันกลับมาคืนขอคืนขอคืน อ้าวทำไมขอคืนมันจุกแน่นหน้าอกไปหมดเลย มันไม่เคยไม่เคยไปรู้ลมหายใจมันก็คือมันมันมันหายปกติมันหายใจโดยไม่ต้องมีคนไปดูพอเขามีคนไปดูลมหายใจแค่นั้นแหละมันหายใจติดติดกัดกัดอึกอึกอะอะแน่นจุกหน้าอกไปหมดขอคืนขอคืน เอามาคืนอีก เฮ้ยเจ้านี่อะไรก็ไม่ได้สักอย่างนึงจะเอาอะไรดีวะ ก็เลยบอกเลิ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 กคิดเรื่องการปฏิบัติธรรม ในชีวิตของเจ้าชอบอะไรมากที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่า มานึกกันมาคุยกัน ในชีวิตของเจ้ามีความภูมิใจภาคภูมิใจและชอบอะไรมากที่สุดพอพูดแค่นี้เขาเป็นปิติมาก่อนแล้วยังไม่ทันจะนึกอะไรเลยปิติมันขึ้นสู้ซ่าซาบซ่าสู้ซ่าซาบซ่าน อ้าวเฮ้ยปิติขึ้นแล้วยังไม่ทันจะ ไม่ทันจะ นึกถึงอะไรเลยแต่พอพูดถึงเขาปิติมาก่อนแล้วอาจารย์รู้ไหมผมนี่แน่เป็นนักสีไวโอลินระดับมือต้นๆของโลกเลยผมเคยสีไวโอลินระดับแบบเป็นผู้นำของวงออเคสตราวงใหญ่ของโลกเลยเนี่ยผมนี่เก่งมากเลยเรื่องสีไวโอลินเขาก็ทำท่าใช่เอาเอาไวโอลินไม่มีหรอกในมือเขาเนี่ยเขาก็ทำไวโอลิน ทำไวโอลินแล้วก็ไม้ก็ไม่มีไม้สีก็ไม่มีมันก็เหมือนมีความรู้สึกเหมือนมีไวโอลินแล้วไม้สีจริงๆแล้วก็ก็สีสีสีเป็นเพลงเป็นเพลงอะไรโมซาร์ทบีโธเฟนอะไรเพลงเพลงไอ้คลาสสิกอ่ะมันไม่เป็นเสียงร้องเสียงเลิงแหละ เขาก็ทำทำเหมือนกับในใจเขาก็ทำ เป็นเป็นเพลงเป็นของโมซาร์ทบีโธเฟนอ่ะมันไม่มีเสียงร้อง เออตอนนี้จิตเขาไม่ไปไหนเลย ให้เครื่องล่ออย่างอื่นน่ะเขาฟุ้งซ่านพอ พอสีไวโอลินนั่นแหละมันเป็นสีไวโอลินเปล่าไม่มีหรอกไม่มีไวโอลินหรอกแต่มันเป็นนิมิตเป็นภาพนิมิตแค่เขาสีไวโอลินนิมิตเนี่ย จิตเขาไม่พลากออกไปเลย รวมเป็นหนึ่งเดียวกับไวโอลินจิตรวมบึ้มไปไอ้บ้านสามชั้น ไอ้สะเทือนเลือนลั่นเหมือนแผ่นดินไหวเลย ไอ้ลูกลูกลูกชายทำการบ้านอยู่บนชั้นสามเนี่ยโต๊ะหนังสือเลื่อนไปได้เลย แล้วก็ไอ้ภรรยาลงจากชั้นสองมาชั้นหนึ่งเนี่ยเขานั่งสมาธิอยู่ชั้นสองภรรยาลงลงจากชั้นสองมาชั้นหนึ่งอะลงบันไดมาบันไดบันไดสั่นหมดเลย ภรรยาภรรยาเลยเรียกลูกกับสามีให้วิ่งออกนอกบ้านเพราะว่า แผ่นดินไหว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเขาก็ไม่รู้เขาเลยออกจากสมาธิวิ่งตามภรรยาออกมาลูกก็วิ่งตามกันออกมานอกบ้านพอออกมามาถามข้างบ้านปรากฏว่า ไม่มีแผ่นดินไหวอะไม่มีอ้าว บ้านอื่นไม่ไม่มีใครวิ่งออกมาเลยเอ๊ะไม่มีแผ่นดินไหวเหรอไม่มีมีบ้านเขาบ้านเดียวเขาเลยสงสัยเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วเขาก็ไปทำไปทำใหม่บ้านก็ไหวอีกโอ้ เนี่ยเขาเลือกเอาไอ้สิ่งที่เขาถูกใจ อันนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะแต่ในในพระคัมภีร์ในในพระไตรปิฎกท่านก็ให้ใช้แค่สี่สิบอย่าง แต่อันเนี้ยพอมันมันใช้แล้วมันไม่ค่อยอยู่ แต่ละคนไม่ค่อยอยู่พอไปเลือกเอาไอ้พระเครื่องที่ห้อยคอที่เขาเลือกเอาองค์แพงๆองค์ที่เขาชอบที่สุดมันไม่ไปไหนเลยจิตมันเข้าคอเกียร์อยู่กับองค์พระเครื่องนั้นเนี่ยพอเขาชอบมากเขาส่องทุกวันเอากล้องมาส่องส่องวันเราไม่รู้กี่รอบเนี่ย หรือสิหรือเด็กที่ท่องไอ้ไอ้หมากเงาะหมากเงาะหมากเงาะอยากกินเนี่ยเออสุดท้ายก็จิตรวมเป็นฌานได้ หนูก็ต้องเลือกเอาที่ชอบนะชอบปลูกต้นไม้ก็เลือกเลือกต้นที่ชอบที่สุด